สวัสดีค่ะ ช่องป้าทัย japan ค่ะ วันนี้จะมาทำไข่ต้มโชยุราดซอสมายองเนสค่ะ ทำง่ายมากไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีไข่ต้ม 5 ฟองค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ โชยุ 1 ช้อนโต๊ะ คอมบุซึยุครึ่งช้อนชา สาเก 1 ช้อนโต๊ะ มิริน 1 ช้อนโต๊ะ น้ำ 100 cc มายองเนส 1 ช้อนโต๊ะ นมสด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างเทลงในหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ โชยุค่ะ มิรินค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คอมบุซึยุค่ะ น้ำมันหอยค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่สาเกค่ะ เหล้าสาเกนี่ใส่พร้อมกันตั้งแต่ตอนแรกได้ค่ะ เมื่อกี้ป้าทัยลืมค่ะ ขอโทษที ต้มไฟกลางจนน้ำแห้งงวดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าต้องคอยคนนะคะ เพราะว่าไข่จะไหม้ง่ายค่ะ น้ำงวดและปิดไฟได้เลยค่ะ มาทำซอสมายองเนสกันค่ะ ค่อยๆใส่นมในมายองเนสและคนให้เข้ากันค่ะ ไข่ผ่าเป็น2ซีก ราดด้วยซอสมายองเนสค่ะ ไข่ต้มโชยุก็สีจะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปป้าทัยจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ